สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog ของเอนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ4โมงเกือบจะ5โมงแล้ว ก็อันนี้อยู่กับพี่เพชรนะครับ แนะนำตัวเองเลย
สวัสดีครับเพชรศิริสิริพานิชครับผมจากกาชนีเฮยโย
ครับครับโอเค ก็เมื่อกี้เราเพิ่งเราเพิ่งเรียนเต้นเสร็จกันนะครับ เพราะว่าไม่ใช่เพราะว่าเราก็เพิ่งเรียนเต้นเสร็จแหละเราก็เดี๋ยวมานั่งเล่นในในร้านอาหารนิดนึง
ใช่ครับ
เพราะว่าตากแอร์นะครับเพราะตอนนี้เหนื่อย เดี๋ยวดื่มน้ำนะครับ ก็ไปดู vlog กันเลยของวันนี้ครับ
ตื่นเกินไป
เออพี่ถามจริงพี่ไม่เคยเห็นนักเรียนใส่ชุดลูกเสือ
ไม่เคย
พี่สองคนดูตื่นตระหนก
เขียนว่าอะไรอะ
พี่ก็เคยใส่ตอนมต้น
คันนันนะ
อืม
มีเสื้อมาเปลี่ยนเลยป่ะเฟรมเฟรมใส่หมวกให้ดูหน่อยดิ
เปลี่ยน
ใส่หมวกใส่หมวก
ไม่ใส่
อยากเห็นนะอยากเห็นอยากเห็นอยาก
ทำไม
please please
Please please baby
please เฟรมนะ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 ใส่ให้ดูก่อน นี่ตอนนี้เดี๋ยวพวกเราก็ขึ้นไปซ้อมกันนะครับ ถึงเวลากันแล้ว ไปกันเลย ทุกคนตอนนี้เราก็จบเพลง Into the Island แล้วนะครับ
ใช่ครับ
เย้ดีมากเพราะว่าเป็นเพลงที่น่าจะยากสุดในโชว์เพลงคนนี้
เออยากกว่าเคส one two three
ครับ แต่ว่าเราก็จบไปแล้ว ยังไม่จบร้อง แล้วก็ความเนี้ยบยังไม่มีเลย แต่ว่าอย่างน้อยก็จบแล้ว
เพราะว่า วันนี้ก็มีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวก็ยังไม่ค่อยได้เก็บลายเท่าไหร่
แต่ว่าคือตอนนี้เราจบเพลง แล้วก็เราก็เคลียร์ลายบางท่อนแล้ว แต่ว่ายังเหลือความเนี้ยบแล้วก็ต้องจำ pattern ให้ได้ก่อนจำท่าเต้นให้ได้ด้วยเพราะว่าตอนนี้ทุกคนรวมถึง AA แล้วก็ออโต้ยังจำอะไรไม่ได้เลย ใช่ไหม
ผมจำได้แล้ว
ไม่ได้ออโต้จำได้แล้วนะ แต่ว่า AA ยังจำไม่ได้เลยสักนิดครับ ก็เดี๋ยวไป time lapse ต่อเลยดีกว่า
ครับ บ๊ายบาย
โอเคกลับมาแล้วนะครับ ก็สรุปเมื่อกี้ไม่ได้ time lapse นะครับ เพราะว่าไม่ได้เต้นต่อ แต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวกลับบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าถึงเวลากลับบ้านแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยนะ
พวกเราก็มาซื้ออะไรครับออโต้
เย่
เรามาซื้อน้ำครับ
มาเดี๋ยวเพียงขอลองหน่อยเพียงขอลองหน่อยเพียงขอลองหน่อย
โอเค นี่เราเรากำลังเอาเงินสดเข้าไปอยู่แต่ว่ามันเครื่องมันใช้ไม่ได้ไง
เฮ้ยเฟยมีแต่แบงค์ร้อยแบงค์
ลองดู
แมงย้อย
ร้อยอ่ะ
เอ้ยมีเหรียญมีเหรียญ
เฟรม อุ้ยผมก็มีเหรียญ
อุ้ยเฟยไม่มีเหรียญ
ลองดูดิปึ๊บ สิบเอ็ดบาท
พี่เอนี้เงินพี่เอป่ะเงิน
ซื้ออะไรไม่ได้เลย
เฮ้ยอันนี้ร้อยหนึ่งเลยเหรอ
ไม่ใช่หนึ่ง
สิบมีสิบ
สิบเออสิบ
อันนี้เงินพี่เอป่ะ
น่าจะใช่
พี่ภูครับมีแบงค์ย้อย
ดูนะครับ
แมงยออีกแล้ว
ทุกคน
ย่อย พี่ภูมีบอง
เสียบเข้าไปนะแล้วมันก็ออกมา
บอง
มันเสียบเข้าไปไม่ได้
ใช่ทำไมมันเสีย
พี่พูดถึงไหน
ดูมันออกมา
โอ้ยเป็นหมดความอดทนละไม่ไม่ไม่
เฮ้ยผม
เออไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องกินแล้วนะครับ
ไม่กินแล้วไม่กินละ พี่ภูครับ
เศร้าเลย ครับ ตอนนี้เอก็เดินทางกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ตอนถึงบ้านก็มากินข้าว มากินก๋วยจั๊บของที่บ้านนะครับ แล้วก็ขึ้นมาตัด vlog ต่ออีกนิดนึงจนถึงตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ vlog จะจบแล้วเลยก็จะมาพูด bye bye ทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็หนุกดีนะครับ ได้ทำหลายอย่าง แล้วก็ได้ซ้อมเต้น แล้วก็จบเพลง Into the Island กับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งเป็นเพลงแรกที่เราจบในโชว์ครั้งนี้ showcase ครั้งนี้นะครับ ก็ก็ดี แต่ว่า vlog วันนี้จะจบแล้วนะครับ เลยก็ bye bye สวัสดีครับ แบบมือเดียว เพราะว่าอีกมือถือกล้องอยู่นะครับ bye bye สวัสดีครับ